แผนกโภชนาการโรงพยาบาลคามิลเลียนสวัสดีค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรกินอาหารยังไงถึงดีต่อสุขภาพและส่งเสริมการมีภาวะโภชนาการที่ดี ว่าแต่ภาวะโภชนาการนี้มันหมายถึงอะไรกันนะ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ ภาวะโภชนาการคือสภาวะทางสุขภาพของแต่ละบุคคล ซึ่งเป็นผลมาจากการรับประทานอาหาร การเผาผลาญสารอาหารต่างๆ การทำงานที่เป็นปกติของร่างกาย รวมทั้งกิจกรรมในแต่ละวันของแต่ละบุคคล โดยภาวะโภชนาการสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ ภาวะโภชนาการดี และภาวะทุพโภชนาการ ภาวะโภชนาการดี คือภาวะที่ร่างกายได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วน มีสัดส่วนและปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพที่ดี ส่วนภาวะทุพโภชนาการ คือภาวะที่ร่างกายได้รับอาหารหรือสารอาหารที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ส่งผลเสียต่อทั้งร่างกายและจิตใจ
ซึ่งการที่เรามีน้ำหนักตัวมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็เป็นภาวะทุพโภชนาการได้นะ และโรคอ้วนเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังด้วยเช่นกัน
และจะทราบได้อย่างไรแล้วว่า ภาวะโภชนาการของเราดีหรือไม่ หรือเรากำลังมีภาวะอ้วนลงพุงอยู่หรือเปล่า เราสามารถประเมินได้โดยการใช้ค่าดัชนีมวลกายร่วมกับการวัดเส้นรอบเอวนั่นเอง ค่าดัชนีมวลกาย หรือ บี เอ็ม ไอ คือตัวชี้วัดมาตรฐานเพื่อประเมินสภาวะของร่างกาย ว่ามีความสมดุลของน้ำหนักตัวต่อส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่
สามารถคำนวณได้จากน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง
ค่าดัชนีมวลกายที่เหมาะสมสำหรับคนไทยคือ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ถ้าใครมีค่าดัชนีมวลกายน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า แสดงว่าคุณกำลังเข้าเกณฑ์ที่ผอมเกินไปแล้ว แต่ถ้าใครมีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า แสดงว่าคุณมีน้ำหนักตัวเริ่มเยอะแล้วนะคะ ถ้าหากใครมีค่าดัชนีมวลกายตั้งแต่ ยี่สิบห้า ขึ้นไป หมายความว่าคุณมีภาวะอ้วนและมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมานั่นเอง สำหรับการวัดเส้นรอบเอว เราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการใช้สายวัดเส้นรอบเอว วัดผ่านสะดือของเรานั่นเอง เส้นรอบเอวที่เหมาะสมกับแต่ละคนสามารถคำนวณได้ง่ายๆ โดยใช้ส่วนสูงของเราหารด้วยสอง ตัวอย่างเช่น ถ้าเราสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เส้นรอบเอวของเราก็ไม่ควรเกิน แปดสิบ เซนติเมตร ถ้าเส้นรอบเอวของเรามีค่ามากกว่าส่วนสูงหารสอง แสดงว่าเรากำลังมีภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งภาวะอ้วนลงพุงนี้เองที่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆตามมา ทั้งโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น ถึงเวลาแล้วกับวิธีการรับประทานอาหารให้ดีต่อสุขภาพ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะอ้วนลงพุง หรือโรคทางเมตาบอลิซึม ซึ่งหลักการรับประทานอาหารเพื่อป้องกันภาวะอ้วนลงพุง สามารถทำได้โดยการควบคุมพลังงาน และการกำหนดปริมาณสารอาหารให้เหมาะสมในแต่ละวัน โดยตามคำแนะนำของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขให้คำแนะนำว่า สำหรับผู้หญิงวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี และผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรได้รับพลังงานประมาณวันละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ และสำหรับกลุ่มวัยรุ่นหญิงและชายอายุ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี และชายวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ควรได้รับพลังงานประมาณวันละ สองพัน กิโลแคลอรี่ ตารางดังต่อไปนี้นะคะ คือตารางแสดงการกำหนดปริมาณของอาหารกลุ่มต่างๆ ตามพลังงานที่กำหนดในแต่ละวัน โดยมีสัดส่วนปริมาณที่นำมาใช้ แนะนำในการบริโภคอาหารของแต่ละกลุ่มตามหน่วยตวงวัดที่นิยมใช้ในครัวเรือนของคนไทย เพื่อให้ได้พลังงานและสารอาหารเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มข้าวแป้งต้องรับประทานไม่ควรเกินวันละสิบทัพพี ในส่วนกลุ่มข้าวแป้งนี้จะรวมไปถึงขนมปัง เผือก มัน ข้าวโพด ฟักทอง อีกทั้งจะเป็นทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นพาสต้า
ยกตัวอย่างเช่น ข้าวแป้งหนึ่งทัพพี เท่ากับข้าวสวยประมาณ ห้า ช้อนกินข้าว ข้าวเหนียว สาม ช้อนกินข้าว ขนมปัง หนึ่ง แผ่น ข้าวโพด หนึ่ง ฝัก เผือก มัน ฟักทอง ประมาณ หนึ่ง ทัพพี
กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มของผัก รับประทานอย่างน้อยวันละสี่ทัพพี ตามมาด้วยกลุ่มของผลไม้ ผลไม้เราไม่ควรรับประทานเกินวันละสามส่วน ผลไม้หนึ่งส่วนมีอะไรกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่น กล้วยหอมครึ่งลูก กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก ส้มหนึ่งผล แอปเปิ้ล ฝรั่งสาลี่ แก้วมังกร ครึ่งผล แตงโม หกถึงแปด ชิ้นพอดีคำ ชมพู่สามผล ผลไม้เหล่านี้ที่ยกตัวอย่างมา ก็คือผลไม้หนึ่งส่วน กลุ่มที่สี่ คือกลุ่มของเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์สามารถรับประทานได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมู ปลา ไก่ ไข่ เต้าหู้ หรือถั่วเมล็ดแห้ง จำพวกถั่วเหลืองก็สามารถรับประทานได้ สำหรับนม ควรรับประทานเป็นประจำทุกวันนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว สามารถทานได้ทั้งนมจืด นมถั่วเหลือง หรือจะเป็นโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ ส่วนอาหารในกลุ่มน้ำมัน น้ำตาล เกลือ ควรบริโภคแต่น้อยนะคะ ควรบริโภคเท่าที่จำเป็น ไม่ปรุงรสในอาหารเพิ่มจะดีที่สุด หรืออีกวิธีหนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่าสามารถทำได้ง่าย คือนี่เลย จานอาหารสุขภาพ สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ท่องให้ขึ้นใจนะคะ เป็นรหัสเด็ดสำหรับการลดพุงของเราค่ะ สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง โดยเราแบ่งจานอาหารออกเป็นสี่ส่วน คือ สองส่วนสำหรับเมนูผัก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสลัดอย่างเดียวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นผัดผักรวมมิตร แกงส้ม แกงเลียง ผักนึ่ง ผักต้ม ต่อไปเป็นหนึ่งส่วนสำหรับเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์นี้จะเป็นอาหารประเภทโปรตีน และอีกหนึ่งส่วนสุดท้ายสำหรับข้าวแป้งและธัญพืช
เมนูอาหารจานเดียวก็สามารถจัดเป็นอาหารจานสุขภาพได้เหมือนกัน เช่น ราดหน้า สุกี้ สเต็ก หรือแม้แต่เมนูกะเพราที่ไม่ได้ใส่แค่ใบกะเพราก็เป็นอาหารสุขภาพได้เหมือนกัน
เรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การเปลี่ยนอาหาร การเลือกรับประทาน เพื่อนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคต่างๆค่ะ มาดูกันว่าในแต่ละกลุ่มอาหารเราควรเลือกรับประทานอาหารแบบไหนกันบ้าง กลุ่มแรกนะคะจะเป็นในกลุ่มของข้าวแป้ง ให้เลือกรับประทานธัญพืชที่ไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีต ข้าวโอ๊ต ธัญพืชต่างๆ เนื่องจากมีใยอาหารและมีแร่ธาตุที่มากกว่าพืชที่ผ่านกระบวนการขัดสีแล้ว กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มในส่วนของผัก ให้เลือกรับประทานผักใบหรือผักอวบน้ำเป็นหลัก เช่น กวางตุ้ง ผักกาดขาว ผักบุ้ง ผักสลัด กะหล่ำปี บวบ แตงกวา เนื่องจากผักเหล่านี้ให้พลังงานน้อยกว่า หรือแทบไม่ให้เลย สามารถรับประทานได้ไม่จำกัด กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มของผลไม้ ผลไม้เลือกรับประทานที่หวานน้อยทานแล้วอยู่ท้อง เช่น ฝรั่ง ชมพู่ แอปเปิ้ล แก้วมังกร และหลีกเลี่ยงน้ำผลไม้หรือผลไม้อบแห้งหรือผลไม้แปรรูป เนื่องจากผลไม้เหล่านี้ผ่านการแปรรูปนั้นมีน้ำตาลที่สูง เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เลือกรับประทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ไม่ติดหนัง เช่น อกไก่ หมูเนื้อแดง ไข่ขาว และหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปทุกชนิด เช่น ไส้กรอก หมูยอ แหนม เบคอน หมูกรอบ เนื่องจากอาหารแปรรูปเหล่านี้มีไขมันและโซเดียมสูงนั่นเอง กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มนม แนะนำให้เลือกรับประทานนมพองหรือนมขาดมันเนย นมถั่วเหลืองหวานน้อย หรือใครที่ชอบรับประทานโยเกิร์ตก็ให้เลือกรับประทานโยเกิร์ตที่ไขมันต่ำนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำกับข้าวทานเอง แต่ซื้อร้านกับข้าวล่ะ ต้องเลือกรับประทานอาหารยังไงกันบ้าง โดยทั่วไปแล้วเมนูอาหารจานเดียวยอดฮิตที่มีขายทั่วไปจะให้พลังงานต่อจานที่ค่อนข้างสูงนะคะ บางจานอาจสูงถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว มาดูตัวอย่างอาหารจานเดียวเหล่านี้กันค่ะ เมนูยอดฮิตเลยกะเพราหมูสับไข่ดาวราดข้าว โดยทั่วไปอาจได้พลังงานจากอาหารจานนี้ถึง หกร้อย กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว และเพื่อสุขภาพที่ดี เรายังสามารถรับประทานกะเพราหมูสับได้อยู่นะคะ แต่อาจจะสั่งแม่ค้าเป็นกะเพราผัดน้ำแทนการใช้น้ำมัน เปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นไข่ต้มแทน พลังงานอาจจะลดลงถึง สองร้อย กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก็รับประทานได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องเป็นข้าวขาหมูที่เนื้อล้วนไม่มีมัน ไม่มีหนัง ข้าวมันไก่ที่เป็นอกไก่ไม่ติดหนัง พลังงานและไขมันก็จะลดลงไปด้วยนะคะ
หรือถ้าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหรือเมนูเส้นที่เป็นน้ำสัดส่วนใหญ่ ก็จะให้พลังงานน้อยกว่าข้าว หรือเมนูเส้นที่เป็นเมนูผัดแบบพวกผัดซีอิ๊วผัดไทยหรือราดหน้า ในส่วนของเครื่องดื่มนั้น เครื่องดื่มที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่าค่ะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขให้คำแนะนำว่า เราไม่ควรบริโภคน้ำตาลที่เติมลงไปในอาหาร เกินวันละ หก ช้อนชา หรือ ยี่สิบสี่ กรัม ดังนั้นหากต้องการดื่มน้ำหวานควรเลือกสั่งหวานน้อย หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่หวานเลยจะดีที่สุดค่ะ
อย่างล่าสุดนี้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ก็มีการรณรงค์โครงการลดหวานลดโรค โดยแนะนำให้ลดปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มเย็นไม่เกิน สอง ช้อนชา ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดหวานได้ด้วยนะคะ
ฉลากโภชนาการ ถ้าเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ต สิ่งที่ควรทำก่อนซื้อสินค้าทุกครั้ง คือนี่เลยการดูฉลากโภชนาการ ฉลากโภชนาการคือฉลากอาหารที่มีการบอกข้อมูลโภชนาการของอาหารนั้นๆ ซึ่งจะอยู่บนบรรจุภัณฑ์ของอาหาร ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านข้างหรือด้านหลังของบรรจุภัณฑ์ เราอย่าลืมสังเกตดูนะคะ ฉลากโภชนาการจะระบุชนิดและปริมาณสารอาหารของอาหารนั้นๆ จะอยู่ในรูปแบบของกรอบสี่เหลี่ยมที่เรียกว่ากรอบข้อมูลทางโภชนาการ แล้วฉลากโภชนาการอันนี้มันอ่านยังไงกันล่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าฉลากโภชนาการจะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆ คือ ส่วนที่หนึ่งคือปริมาณหนึ่งหน่วยบริโภค และจำนวนหน่วยบริโภคต่อบรรจุภัณฑ์ ซึ่งจะบอกว่าอาหารนี้เราจะต้องแบ่งรับประทานทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งละเท่าไหร่ ส่วนที่สอง คือคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภค ซึ่งจะระบุพลังงาน สารอาหาร และร้อยละของสารอาหารที่ควรได้รับต่อวันที่ได้จากอาหารนี้ และส่วนสุดท้ายเลยค่ะ คือส่วนที่สาม คือปริมาณสารอาหารที่ควรได้รับต่อวันสำหรับคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ หก ปีขึ้นไป รูปแบบของฉลากโภชนาการอาจแตกต่างกันตามขนาดของบรรจุภัณฑ์ อาจจะเป็นแนวตั้ง แนวนอน หรือเป็นข้อความเรียงต่อกัน แต่ข้อมูลที่ต้องมีในทุกผลิตภัณฑ์ก็คือข้อมูลในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองนั่นเอง แล้วร้อยละของสารอาหารที่ควรได้รับต่อวัน ที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันสำคัญยังไง ทำไมต้องสังเกตด้วย ร้อยละของสารอาหารนี้จะช่วยบอกว่าอาหารที่เรากำลังดูฉลากอยู่นี้ เหมาะสมกับสุขภาพของเราหรือไม่ ซึ่งแบ่งเป็นสารอาหารที่เราต้องจำกัดไม่ให้ได้รับมากเกินไป เช่น ไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ คอเลสเตอรอล น้ำตาล และโซเดียม และสารอาหารที่ควรได้รับมากและมีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น ใยอาหาร วิตามิน แคลเซียม และธาตุเหล็ก เรายังมีฉลากโภชนาการอีกแบบนึง เป็นฉลากทางโภชนาการแบบ จี ดี เอ หรือที่เราเรียกว่าฉลากหวานมันเค็ม ฉลากหวานมันเค็มนี้เป็นฉลากทางโภชนาการที่แสดงข้อมูลทางโภชนาการ ปริมาณสารอาหารสี่ชนิดเท่านั้น นั่นคือพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ต่อหนึ่งหน่วยบรรจุภัณฑ์ โดยฉลาก จี ดี เอ นี้จะแสดงอยู่ด้านหน้าบรรจุภัณฑ์ ไม่จำเป็นต้องพลิกหาเหมือนฉลากโภชนาการแบบเต็มนะคะ ฉลาก จี ดี เอ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนมีอะไรกันบ้างไปดูกัน ส่วนแรกด้านบนสุด คือคำแนะนำว่าอาหารต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ควรแบ่งรับประทานกี่ครั้ง ส่วนที่สองคือพลังงานและสารอาหารต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ ซึ่งบ่งบอกว่าถ้าเรารับประทานอาหารบรรจุภัณฑ์นี้หมดในครั้งเดียว เราจะได้รับพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมทั้งหมดเท่าไหร่ และส่วนสุดท้ายคือส่วนที่สามค่ะ พลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ที่ได้รับจากอาหารนี้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของที่ควรจะได้รับต่อวัน โห ดูอย่างขนมถุงนี้สิ ถ้ารับประทานหมดในครั้งเดียว พลังงานได้เยอะมากเลย ได้ถึง เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ โซเดียมถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิกรัม คิดเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของที่ควรจะได้รับต่อวันเลย แบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแน่เลย สำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ควรเลือกผลิตภัณฑ์อาหารที่มีพลังงานน้อย สำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานหรือกังวลเรื่องการบริโภคน้ำตาล ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณน้ำตาลน้อย ใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูง ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อย และใครที่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิต ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียมต่ำนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์โภชนาการอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นได้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาของอาหารในแต่ละกลุ่มแล้ว ว่ามีปริมาณไขมัน น้ำตาล และโซเดียมที่เหมาะสม ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ช่วยให้ผู้บริโภคอย่างเราสามารถตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นส่วนหนึ่งของการมีภาวะโภชนาการที่เหมาะสมนั่นเอง สุดท้ายนี้เราขอแนะนำให้คุณเปิดใจเพื่อการเปลี่ยนแปลงและตั้งใจเพื่อเปลี่ยนตัวเอง ดูฉลากทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเรา ที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ มามีสุขภาพดีไปพร้อมกัน ขอบคุณค่ะ